สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่เมืองโคโลญ ประเทศเยอรมันค่ะ เราก็ตื่นมารับประทานอาหารเช้าของทางโรงแรมที่จัดเตรียมเอาไว้ พอรับประทานเสร็จเราก็ออกไปเดินในแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองโคโลญค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากโรงแรมมาก เดินประมาณ ห้า นาทีค่ะ สถานที่ตรงนี้กว้างมาก มีทุกแบรนด์เนมเลยนะคะ เราได้น้ำหอม original ของโคโลญกลับบ้านสองขวดค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินดูเมือง เดินดูตึก สถานที่ต่างๆในเมืองโคโลญ ก่อนจะกลับโรงแรม เช็คเอาท์ แล้วเดินทางต่อไปประเทศเบลเยียมค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Merry Christmas ค่ะ